วันนี้เรามาอัปเดตต้นกระท่อมที่ว่าเสียบยอดไว้นะครับ นี่ประมาณอายุประมาณ20วันนะครับ เป็นต้นกระทุ่มหรือว่าทางใต้ เรียกส้มขี้หมูนี่นะครับ เนี่ย ผมไม่ได้ทำตอนไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่าเสียบไว้นะครับ นี่มาอัปเดตให้ดู ติด 100% แล้วนะครับ แบบนี้ เนี่ย ติดชัวร์ๆนะ ไม่ได้ทำไม่ขายนะครับ <laughs> ตามกระแสลองทำให้เล่นๆดู นะครับ บางต้นก็เป็น2ยอดนะครับ นี่ครับ ติดแน่นอนครับแบบนี้ อายุ20วันนะครับ แล้วก็เปิดระบายอากาศ เปิดระบายอากาศไว้3วัน แล้วก็เปิดถุงแบบ หมดเลยครับ ติดแน่นอนครับ อันนี้เป็นตอใหญ่นะครับ ผมเสียบไป2ยอดทีเดียวเลยครับ สวยครับต้นนี้ครับ ไม่ได้ทำให้ขาย ทำเล่นๆเนี่ยก็จะเดี๋ยวถ้ามัน ให้มัน รากระบบรากเดินดีแล้วเดี๋ยวผมจะปลูกทั้งหมดนี่ครับ ผมทำมา25ต้นนะครับ ติดหมดทุกต้นนะครับ25ต้น นี่ยอดเดินสวยๆเลยครับ แนะนำนะครับ ถ้ามันเนี่ยทำอยู่แบบนี้เราแกะช่วยมันได้นะครับ แกะใบเลี้ยงเนี่ย ให้ยอดมันได้ขึ้นมา นะครับ แกะใบเลี้ยงนี่ออกเลยครับ ยอดมันได้เดินนะ นี่ แกะมัน ครับ สนใจวิธีทำก็สอบถามได้นะครับ ครับ แต่ไม่ได้ทำขายนะ ไม่ต้องทักมาติดต่อมาซื้อนะครับ มาอัปเดตให้ดูเฉยๆครับ ครับ ขอบคุณครับ